การทำฝนหลวง
การทำฝนหลวงมีทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นก่อกวน ใช้เครื่องบินโรยผงโซเดียมคลอไรด์ในอากาศที่มีความชื้นสัมพัทธ์มากกว่าร้อยละหกสิบ ที่ระดับความสูง เจ็ดพัน ฟุต เนื่องจากโซเดียมคลอไรด์เป็นสารที่มีสมบัติดูดซับความชื้น จึงเหนี่ยวนำให้ความชื้นรอบๆมารวมกันเป็นก้อนเมฆอุ่น คือเมฆที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส
ขั้นเลี้ยงให้อ้วน เป็นการดัดแปรสภาพเพื่อเร่งหรือเสริมการเจริญของเมฆให้มีขนาดใหญ่และหนาแน่นมากขึ้น โดยเมื่อเมฆอุ่นก่อตัวจนมียอดสูงถึง หนึ่งหมื่น ฟุต เครื่องบินอีกลำหนึ่งจะบินเข้าไปในกลุ่มเมฆที่มีระดับสูงกว่าฐานเมฆ หนึ่งพัน ฟุต เพื่อโปรยผงแคลเซียมคลอไรด์ เมื่อโปรยผงแคลเซียมคลอไรด์แล้ว ผงแคลเซียมคลอไรด์จะดูดความชื้นและคายความร้อน จึงทำให้เมฆไหลเวียนและก่อยอดสูงขึ้น
ขั้นการโจมตีมีสามแบบ การโจมตีเมฆแบบแซนด์วิช จะใช้เครื่องบินสองลำ ลำแรกบินที่ระดับความสูง เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ฟุต ไหล่เมฆถึงยอดเมฆ ส่วนเครื่องบินลำที่สองบินที่ระดับความสูง เจ็ดพัน ฟุต ฐานเมฆ ทำมุมเยื้องกัน สี่สิบห้า องศา เครื่องบินลำแรกโปรยผงโซเดียมคลอไรด์เพื่อเป็นแกนเหนี่ยวนำไอน้ำรอบๆก้อนเมฆให้มารวมกันมากขึ้น ส่วนลำที่สองโปรยผงยูเรียเพื่อลดอุณหภูมิของฐานเมฆ เนื่องจากยูเรียเมื่อละลายในน้ำจะดูดความร้อน ทำให้ละอองน้ำจำนวนมากในก้อนเมฆเกิดการรวมกัน และฐานเมฆลดต่ำลง จนเมฆใกล้ตกเป็นฝนหรือตกเป็นฝนในที่สุด การโจมตีแบบเมฆเย็น ใช้เครื่องบินบินที่ระดับความสูงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต เพื่อยิงพลุซึ่งบรรจุซิลเวอร์ไอโอไดด์ลงบนยอดเมฆ ซึ่งที่ระดับความสูงนี้มีอุณหภูมิ ลบแปด ถึง ลบสิบสอง องศาเซลเซียส และถ้ามีกระแสมวลอากาศในก้อนเมฆไหลขึ้นมากกว่า หนึ่งพัน ฟุตต่อนาที รวมทั้งมีปริมาณน้ำเย็นจัดไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเหมาะสมต่อการทำให้เกิดเป็นไอน้ำเย็นยิ่งยวด ซึ่งไอน้ำเย็นยิ่งยวดนี้จะเกาะรอบแกนซิลเวอร์ไอโอไดด์ได้เป็นผลึกน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่พอที่จะหล่นลงมารวมกับไอน้ำและละอองน้ำในเมฆอุ่นกลายเป็นฝนตกลงมาสู่พื้นดิน
การโจมตีก้อนเมฆแบบซูเปอร์แซนด์วิช เป็นการโจมตีเมฆเย็นที่มียอดสูงกว่า สองหมื่น ฟุต ประสานการโปรยสารโดยใช้เครื่องบินสามลำ ลำที่หนึ่งสูง เจ็ดพัน ฟุต โปรยยูเรีย ลำที่สองโปรยเกลือแกง และลำที่สามสูง สองหมื่น ฟุต ยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เพื่อบังคับให้ปริมาณน้ำในก้อนเมฆตกลงมาเป็นฝนให้ได้มากที่สุด
ประโยชน์ของฝนหลวง ได้แก่ หนึ่ง การเกษตร สอง การอุปโภคบริโภค สาม เสริมสร้างเส้นทางคมนาคม และ สี่ การดับไฟป่า